สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ มาดูพื้นดวงของคนเกิดวันอังคารในเดือนเมษายนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น9ไม้ ใบที่2ไพ่ขึ้นเป็น The Hermit ใบที่3นะครับไพ่ขึ้นเป็น The High Priestess ใบที่4นะครับไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยนะครับ ใบที่5นะครับไพ่ขึ้นเป็น1ดาบ ใบที่6นะครับไพ่ขึ้นเป็น7ไม้ ใบที่7นะครับไพ่ขึ้นเป็น2ไม้ ใบที่8นะครับไพ่ขึ้นเป็น The Magician ใบที่9นะครับไพ่ขึ้นเป็น9ถ้วย ใบที่10นะครับไพ่ขึ้นเป็น7ดาบ สำหรับตัวตนนะครับของ คนเกิดวันอังคารนะครับตัวตนไพ่ขึ้นเป็น9ไม้นะครับในแล้วก็สิ่งที่คุณเจอหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันค่อนข้างจะต้องหาหนทางนะในเรื่องของ การปรับการเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเพราะเก้าไม้เนี่ยมันเจออะไรมาเยอะนะไพ่ขึ้นแบบบาดเจ็บนะ <laughs> คือสิ่งที่พยายามสิ่งที่ทำในบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ตามที่คิดหรือหวังนั้นได้ทั้งหมดแล้วก็ไพ่สิ่งที่ เป็นสิ่งที่บ่งชี้เป็นสิ่งที่มีผลต่อตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Hermit เนี่ยคือพยายามที่จะศึกษาพยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะทำความเข้าใจพยายามที่จะหาหนทางถึงแม้ว่ามันยังต้องตัวคนเดียวอยู่ยังต้องทำในสิ่งที่ทำได้อยู่บางอย่างก็ต้องใช้ความเพียรความพยายามบอกใครอะไรใครยังไม่ค่อยได้ยังเป็นสิ่งที่คุณอยากจะคิดอยากทำอยากให้เกิดความสำเร็จนะซึ่งในตำแหน่งในเรื่องของพลังงานของแบบความ อยากจะได้อยากจะมีอยากเป็นเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น2ไม้เนี่ยคือคุณน่ะอยากที่จะทำธุรกิจอยากที่จะเริ่มต้นงานอยากที่จะขยับขยายตัวเองให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นแต่ว่า ในปัจจุบันมันยังเป็น ก้าวไม้อยู่มันยังเป็นความที่แบบเจอปัญหาหลากหลายทางหลากหลายช่องทางลู่ทางอยู่มันยังคงต้องใช้เวลานะเพื่อจะให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันดียิ่งขึ้นแล้วก็ไพ่ที่ เป็นสิ่งที่มันเป็น คุณต้องคิดเป็นอันดับแรกๆนะมันคือเรื่องของการวางแผนนะเรื่องของการดูถึงประสบการณ์ในเรื่องอดีตคือไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยแล้วก็ไพ่เป็นหนึ่งดาบนี่คืออดีตนะคุณเจอในเรื่องของ การวางแผนหรือความผิดพลาดเจอวางแผนแล้วผิดพลาดเจอเรื่องคนที่เข้ามานะมาหลอกมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจกังวลใจมันทำให้คุณ ตั้งหรือ ปิดบังนะในเรื่องของการที่เฮ้ยเวลาใครเข้ามาเวลาใครเจอคนในปัจจุบันคุณค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองเท่าไหร่นะบางสิ่งบางอย่างมันก็อยากจะ ได้รับในเรื่องของความสำเร็จได้รับผู้คนดีๆที่มาให้กำลังใจคุณมาให้ความสำเร็จกับตัวคุณหรือว่ามาให้ในเรื่องของโอกาสตัวคุณมากขึ้นสิ่งนี้มันขึ้นอยู่ว่าคุณต้องฝ่าฟันให้จะไปขึ้นหนึ่งดาบคือต้องค่อยๆจะฝ่าฟันค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องทีละอย่างอย่าจัดการทุกๆอย่างในคราวเดียวกันบางครั้งนะคนเรามันจับปลาได้แบบทีละมืออย่างน้อยก็แค่2มือถูกไหมจับ3มือไม่ได้เพราะคุณมีแค่2มือนั้นทำทีละเรื่องทีละอย่างก็ได้นะทำตามสิ่งที่คุณถนัดก่อนอะไรแก้ได้ก็แก้ไปก่อนอย่าเพิ่งไปเหมารวมทุกอย่างมันจะกลับกลายเป็นคุณทำทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันซึ่งในเรื่องของอนาคตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ7ไม้นะครับขึ้นเป็น The High Priestess นะครับในเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของอนาคตหรือสิ่งที่อยากจะให้มันเกิดมันคือเรื่องของการคลี่คลายปัญหาแล้วก็เนี่ยมันอยากตั้งรับทำได้ด้วยตัวของคุณเองนะบางอย่างมันก็ต้องทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนไปทีละ step ไปทีละเล็กทีละน้อยนะหากคุณแบบเหมารวมทำทุกๆอย่างเลยเนี่ยจริงแล้วคุณทำได้แค่อย่างเดียวถูกไหมนั้นทุกอย่างมันก็อยู่ที่คุณจะวางแผนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของชีวิตแบบไหนอย่างไรให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปที่ทางดีให้มากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงปัญหาที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จนะครับในเรื่องงานในเรื่องของการวางแผนชีวิตให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นการวางแผนอนาคตให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นเพราะในเรื่องของงานและเงินมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับแต่การจัดการปัญหาตรงนี้มันก็ส่งผลให้เงินของคุณเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ปัจจุบันมันก็ยังไม่ค่อยแบบได้ดั่งที่ตัวเองต้องการซึ่งสิ่งที่เป็นการแก้ไขปัญหานะไพ่ขึ้นเป็น The Magician คือการที่คุณต้องเอาทุกๆทักษะ ทุกๆความสามารถสิ่งที่คุณเรียนรู้มาหรือว่าการศึกษาการเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยไพ่ขึ้น The Hermit คือการศึกษาการเรียนรู้นะในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมทักษะต่างๆหากคุณทำงานในรูปแบบไหนทำอาชีพอะไรก็จงศึกษาในอาชีพนั้นๆหรือว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมรอบตัวด้วยนะเพื่อจะนำมาปรับปรุงประยุกต์ใช้ให้มันเกิดในเรื่องของความสำเร็จมากขึ้นโอกาสมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันซึ่งในตำแหน่งในเรื่องของความคิดความคาดหวังตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้น9ถ้วยนะคือมันก็อยากจะอยู่ในจุดอิ่มตัวอยากจะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองเป็นก็พอไม่ได้อยากที่จะหวือหวาไม่ได้อยากที่จะไปมั่งมีแบบรวยร้อยล้านพันล้านขนาดนั้นก็อยากจะมีความสุขเล็กๆของคุณเท่านั้นก็พอไม่ต้องไป สร้างความลำบากกายสร้างความลำบากใจให้ใครนะอยู่กับตัวเองให้มีความสุขก็เพียงพอซึ่งในสิ่งที่ ไพ่บ่งบอกมาในเรื่องของความทุกข์ที่มันบังเกิดเนี่ยมันกลัวไพ่ขึ้นเจ็ดดาบคือกลัวว่าใครจะมาเอารัดเอาเปรียบนะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันเป็นสัญญาณตรงมาจากอดีตนะไพ่ขึ้นดาบที่มันมาจากอดีตที่มันเคยเกิดจากตัวคุณที่เคยพบเจอมาแล้วนะในเรื่องของคนที่มา เอารัดเอาเปรียบคุณมาสร้างภาระให้กับตัวคุณในเรื่องของผู้คนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะในเรื่องของคนรอบข้างมันเลยทำให้คุณรู้สึกอยากจะปิดกั้นตัวเองเนี่ยไพ่ขึ้น The High Priestess คืออยากจะปิดกั้นตัวเองที่อยากจะไม่ไปคบค้าสมาคมใครมากนักเท่าไหร่ค่อนข้างจะปิดตัวแล้วก็ทำในสิ่งที่ทำได้ไปก่อนถึงแม้ว่ายังไม่ได้ดั่งใจก็ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะครับ และในเรื่องของความรักนะครับไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยนะครับสำหรับคนโสดนะเป็นเรื่องของการอยู่ในเรื่องของการประคองความรู้สึกนะครับแต่ก็อยากจะให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นพยายามจะพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้คนที่คุณชอบหรือคนที่คุณอยากจะไปพบไปเจอเนี่ย นะมองคุณในด้านที่ดีมากขึ้นถามว่าโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในความรักนะครับไพ่ก็ขึ้นว่ามันก็มีโอกาสนะไพ่ขึ้นสองไม้เนี่ยคือมันก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์แล้วก็ไปได้แต่ก็ต้องดูว่าเฮ้ยคุณเขาและคุณหรือคุณจะชอบใครเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยการเข้าหาการปรับการทำความเข้าใจแล้วก็ระวังเรื่องของการที่ มันเหมือนคิดไปก่อนคิดไปแล้วอะนะมันเรื่องของความรักที่บางครั้งคุณตัดสินไปก่อนแล้วว่าเฮ้ยเขาเป็น คนไม่ดีหรือเปล่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือไม่บางทีคิดไปก่อนทำให้ตัดสินความรัก จนเกินไปบางครั้งก็ต้องเปิดใจคุยกันก่อนนะรวมไปถึงคนมีคู่นะครับคนมีคู่ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เข้าใจนะการเอาใจใส่ไพ่ขึ้นถ้วยไพ่ขึ้นถ้วยคือการ ดูเรื่องของความรู้สึกของกันและกันคำพูดนะการเจรจานะไพ่ขึ้น The Magician หมายถึงเรื่องของเป็นดาวพระพุธด้วยนะคือคำพูดต่างๆที่ต้องใส่ใจกันเยอะบางทีมันเกิดความน้อยใจกันบางทีมันเกิดความเหินห่างกันนะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้คุยกันมันกลับกลายเป็นความลับไม่ได้คุยกันทำให้เกิดความเหินห่างพอเหินห่างปุ๊บมันห่างกันสักพักไปเลยอ่ะนะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าการห่างสักพักมันก็มีโอกาสที่ ต่างฝ่ายต่างก็มีชีวิตที่มันมีความสุขในแบบของตัวเองอ่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีเท่าที่เป็นนั้นการที่จะต้องเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นนะถามสารทุกข์สุขดิบใส่ใจในความรู้สึกเล็กน้อยมาช่วยสานสัมพันธ์ให้ความรักเนี่ยมันมีโอกาสมีพลังงานที่ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับในเรื่องของความทุกข์ความกังวลกระวายใจทั้งเรื่องคนนะที่คนเอารัดเอาเปรียบคุณเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทำหน้าที่ของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดก็พอในเรื่องงานในเรื่องของการหาเงินรวมไปถึงเรื่องของความรักอย่าที่จะคิดเยอะคิดมากจนเกินไปทำสิ่งที่ดีใส่ใจความรู้สึกกันก็เพียงพอความรักของคุณก็จะดีการงานคุณก็จะดีทุกอย่างก็จะดีจากใจของตัวคุณต้องเริ่มต้นจะดีให้มากยิ่งขึ้นก่อนด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ